สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีกับทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับก็ขอให้ สมาชิกนะครับและก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับกับทางช่องเรานะครับ กว่ามีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆทุกคนทุกท่านนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมเนาะวันนี้ก็น่าจะลง2คลิปนะครับก็จะเป็นวิเคราะห์ เลขมงคลนะครับของลาวพัฒนาแล้วก็วิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับคลิปนี้ก็เป็นเลขมงคลของฮานอยนะครับก็คำเตือนนะให้รับชมนะครับเพื่อ ความบันเทิงนะครับหรือรับชมเพื่ออาจจะเป็น ตัวเลขที่นำไปใช้ให้เกิดความมงคลแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับเพราะตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรนะครับไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ ที่สำคัญนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับเลขมงคลและการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมเนาะ นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของฮานอยนะครับประจำวันที่28นะครับวันพฤหัสที่28เนาะก็น่าจะ หลายคนหลายท่านนะครับก็น่าจะเป็นวันหยุดเนาะหยุดยาวกันเลยนะครับผมเนาะก็ขอให้ เดินทางนะครับด้วยความปลอดภัยไปไหนมาไหนนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับ ก็ก่อนที่จะเป็นวันที่28นะครับเรามาดูของวันที่27นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผู้ที่เป็นสมาชิกกับทางช่องนะครับเปรมมากเลยนะครับคือมันอาจจะไม่เข้าทุกอันที่สั่งไปนะครับแต่สั่งอันไหนหนักมาจริงๆนะครับวิธีการดูเข้าไปที่โพสต์ชุมชนนะครับเข้าไปที่ชุมชนของช่องนะครับเข้าไปที่หน้าช่องแล้วกดคำว่าชุมชน นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเจออย่างนี้นะครับ26รอง1นะครับวันนี้เป๋นะครับ วันนี้มาน้อยนะครับตัวเด่นนะครับตัวเด่นมาน้อยวันนี้นะครับแต่นะครับไปดูนี่ ไปดูในคอมเมนต์ครับ ใครดูทันในคอมเมนต์ครับ อัดศูนย์รอหนักมากครับ ดูครับ ไม่น่าจะเกิน18ด้วยนะครับวันนี้ดูนะครับก็สรุปเป็นอัดศูนย์พี่น้องกับ พี่น้องเนี่ยไม่มาเลยนะครับอุตส่าห์ดักว่าจะมาพี่น้องไม่มานะครับแต่บอกให้อัดศูนย์ไปนะครับ อัดศูนย์แล้วก็รอบ17 นาฬิกานี่ก็บอก1นะครับผมก็บอก1ไปตัวเดียว นะครับผมแล้วก็ทุ่มหนึ่งเนี่ยผมบอก2นะครับผมบอก2ผมให้20เนี่ยออก03นะครับสมาชิกกันเนาะว่ากันไปนะครับผม มันเหมือนจะไม่สว่างหรือเปล่าน่าจะสว่างอยู่นะ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับผมรอบแรกนะครับ แตก3ตัวเลยครับ93746ครับ นี่ครับ แตก3ตัวครับ เข้ารอบแรกนี่บ่อยนะ3ตัวเนี่ยนะครับเรียบร้อยครับแตก3ตัวจ้ะ รอบแรก นะครับ หลายคนก็บอกว่าไปหาที่ไหนอันนี้ก็สุดแล้วแต่เนาะนะครับผมก็ทำให้ดูนะครับเพื่อเป็น เขาเรียกว่าเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินกันนะครับไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนหาว่าต้องที่ไหนที่ไหนมีไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วนะครับผมเนาะอย่าให้เกิดปัญหาแบบนั้นนะครับ37แล้วก็46ก็มาในส่งเลข6ผมไม่ได้ประกบเลข4ให้ขอโทษด้วยนะครับผมนะ ทีนี้นะครับ วันนี้นะครับตัวเด่น มันพลาดนะครับ มาน้อยมากนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่ามาน้อยมากนะครับมีบางคนนะครับมันก็เป็นคอมเมนต์ในทางที่เชิงลบอะนะครับผมก็ลบนะเอาจริงๆผมลบนะผมเห็นนะครับผมลบอันไหนที่มันไม่เป็นเขาเรียกว่า ในแง่บวกนะครับ ไม่ดีกับตัวเองนะครับหรือว่ากับคนอื่นนะครับผมก็จะเขี่ยทิ้งนะครับผมไม่ไอ้นี่หรอกนะครับผมไม่ได้ไปซีเรียสที่ว่า จะต้องไป อย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่เข้าผมก็บอกว่าไม่เข้านะครับแต่ถ้าไม่ดีมาผมก็ไม่ดีกลับนะเพราะว่าผมไม่เคย อะไรกับทัดก่อนอยู่แล้วนะครับก็แบบนี้นะครับผมเนาะที่บอกว่าผมเข้ามาปุ๊บยังไม่ได้ดูเลยเห็นอย่างเงี้ยบอกเยอะมันไม่เยอะนะครับมันก็แถวใครแถวมันนะครับถูกต้องไหมล่ะแถวใครแถวมัน นะครับคนที่เข้าไอ้นี่ก็มีเหมือนกันนะครับผมเนาะผมก็จะขอผ่านในสำหรับบุคคลที่คิดแบบนั้นนะครับก็ลองทำเองดูนะครับ ก็จะมี3มี7มี4และมี6เนาะนะครับตามที่คาดว่าน่าจะมาในรอบถัดไปก็คือ4หลักนี้ นะครับสมาชิกนี่บอก2กับ6ไม่มานะครับวันนี้เขียนให้ นะครับ2 6นะครับตัวรองก็คือ1นะครับแต่ผมไปอัด0นะดิครับผมคิดว่าวันนี้ถ้ามาตามสเต็ปเนี้ยยังไงก็อัด0เลยนะครับ คือที่2ทำไมถามว่าทำไมผมถึงบอก2 6 1นะครับเพราะผมกลาง3รอบนะครับ สมาชิกก็น่าจะรู้ดีเพราะว่าในโพสต์ชุมชนก็คุยกันตลอดนะครับคือบอกวิธีตลอดไม่น่าจะงงอะไรเงี้ยผมก็บอกตลอดถ้างงก็ถามนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ไม่งงนะครับถ้าบอกตัวไหน หนักมันก็น่าจะหนัก นะครับก็จริงนะครับวันนี้มาดูรอบต่อมานะครับ7 8 1นะครับ33นะครับ1มาครับผม พิเศษนะครับมาตามรอบแค่ตัวเดียวมั้งวันนี้มารอบสุดท้ายอีกมาตัวนี้ตามรอบทุกวันนะครับตามรอบทุกอันยกเว้นเลข6ที่มาก่อนเสนอมาก่อนแซงคิวเพื่อน81ผมไม่ได้ให้อีกนะครับผมให้ทุกตัวดูนะครับ68 85 81ไม่เอา82ก็ไม่เอาถ้าออกมาโพโลแตกเหมือนกัน82เมื่อวานก็ออก81เมื่อวานออก18วันนี้ออก81รอดูพรุ่งนี้มันจะซ้ำอะไรไหม นะครับกูรอดูพรุ่งนี้มันจะซ้ำอะไรไหมผมว่ามันซ้ำทุกวันนะครับเมื่อวานซ้ำ42นะวันนี้ซ้ำ81รอดูพรุ่งนี้มันจะซ้ำตัวไหนนะครับ เบิ้ลเนี่ยยังซ้ำอยู่เลย นะครับ ก็ ไหนล่ะ8133นี่นะครับ แล้วก็มาในส่วนนี้ นะครับมาดู6โมงครับทีนี้นะครับ15550ครับโอ้โห5กระจายเลยครับ55 5มา3ตัวเลยครับปกติด้วยตามเวลาเป๊ะนะครับ50ผมไม่ได้เอาให้นะครับ เสียดายอยู่เหมือนเนาะเสียดายอยู่เหมือนกันทำไมไม่ออก150จะได้แตก3ตัว2รอบ นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ตัวเลขบอกว่าไม่รู้สิ นะครับ มันเหมือนไม่ชัดหรือไฟ จะเสียหรือเปล่าเอ่ย นะ <coughs> มีไหม15550อย่างอื่นมีไหมเอ่ยนะครับที่ผมบอกไป นะครับก็ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีแต่นี่ดิ นะครับสมาชิกเนี่ยนะครับอัด0นะครับ ผมบอกว่าไม่เกิน6โมงนะครับหนักไปที่รอบ6โมงนี่0นะครับ ก็มาจริงๆนะครับเหมือนวันก่อน นะครับเมื่อวานผมบอกอัด42ก็มา42อัด4นะครับเจาะ42นะครับวันก่อนผมบอกอัด0นะครับก็มา0รอบนี้ผมบอกอัด0มา0อีกแล้ว นะครับ มาดูรอบต่อไปครับ1ทุ่มครับ1ทุ่ม273นะครับ03 2มานะครับแต่ไปมาหลักร้อย นะครับ2มาแต่ไปมาหลักร้อยนะครับอยู่ในนี้หมดเลยครับ2 3 7นี่ วินกันอยู่ในชุดของเลข2เนี่ยนะครับ <coughs> 3 7 2 3 6เหมือนเดิมครับเรียบร้อย ไม่ต้องให้ย้ำครับสมาชิก บางคนเรียบร้อยแล้วนะครับคือมาศูนย์รอบเดียวก็ อิ่มแล้วนะครับทำคงกับข้าวกินสบายใจแล้วนะครับนี่แหละคือ ก็จะคนที่เข้าใจเขาก็จะ ในเชิงบวกเขาเรียกว่าพลังบวกนะครับอันไหนที่เป็นพลังลบผมก็จะผ่านนะครับผมจะปัดทิ้งตัดทิ้งนะครับผมก็จะเหลือไว้แต่พลังบวกสำหรับคนเรานะครับ คนชัง <coughs> คนชังกับคนรักนะครับพอๆกันมีคนชังก็ต้องมีคนรักมีคนรักก็ต้องมีคนชังนะครับเป็นสัจธรรมนะครับบางทีผมก็ชอบพูดแบบเชิงๆไปแบบนี้ด้วย นะครับมันจะได้คิดได้นะครับบางคนบางท่านนะครับคนรักเท่าผืนหนังนะครับคนชังเท่าผืนเสื่อไม่มีใคร มองเราดีทุกคนนะครับผมนะยิ่งเป็นศูนย์กลางนะครับยิ่งเป็นแบบคนดูๆเยอะๆอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็เหมือนตัวที่ผมบอกวินเห็นไหม นี่ครับ18 18มาวันนี้มา1รอบนะครับอันนี้มันก็มาเบิ้ลเนาะ อันนี้18มาให้1รอบนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ015เนี่ย ก็น่าจะ ปัดให้หน่อย <laughs> นะครับอ่ะก็โอเคนะครับไปดูของวันถัดไปนะครับในเรียกมงคลเดี๋ยวเราไป ก็ต้องไปลุ้นนะครับของ เรียกมงคลของ ลาวพัฒนาสลากกินแบ่งของลาวกันต่อนะครับ โทรศัพท์เหมือนมันจะไม่ค่อยสว่างนะครับ คนรักเท่าผืนหนังครับคนชังเท่าผืนเสื่อนะครับ เราก็ควรที่จะนะครับใส่ใจหรือสนใจคนที่รักเรามากกว่าคนที่ชังเรานะครับ งวดที่318นะครับที่เสียงแหบนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเรื่องสุราเรื่องอะไรนี่ผมไม่แตะอยู่แล้วนะครับเสียงแหบนี่เพราะทำคลิปบ่อยนะครับ แล้วก็ไอ้คลิป วิเคราะห์เนี่ยของ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยยิ่งใกล้จะออกเนี่ยโอ้โหตอนนี้ทำ 3-4 คลิปนะครับ ขอให้เข้าอีกนะครับตอนนี้บนล่าง2งวดแล้วนะครับ28 28 เดือน 7นะครับปี65เนาะ ดูตัวนี้จะมาตัวไหนเอ่ย5จะโผล่มาอีกหรือเปล่าพวกนี้มันทำไม มาเยอะจัง <coughs> ต้องดูตัวแรก พูดถึง รอบ VIP เนี่ยนะครับ มาตัวเดียวที่เด่นรอบ VIP เนี่ยมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็มาเลข2จะเป็นมาหลักร้อยนะครับเมื่อวานก็เลข2นะครับ27นะครับวันก่อนก็เลข8นะครับที่ผมบอกเป็นเวลานู่นก็7นะครับแล้วก็0 1 2 3 4 5 วันติดเลยนะครับสำหรับตัวV เนี่ยนะฮะ ต้องลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อจะมาไหมจะมาต่อไหมนะครับ มันก็อาจจะมีเสียง รบกวนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ <coughs> เดือนนี้มาดีนะ23เนี่ย01 06 02นี่เพราะอะไรเพราะทำไมผมถึงเอา02 01 03 02นะครับเดี๋ยว มันจะออกตัวผมข้ามนะครับผมเลยเอา02มา ดู3ตัวนะ เฉียดอยู่เรื่อย ดูวันนี้จะเข้ารอบไหนนะครับ วันนี้ลืมเอา27เขียนแก้เคล็ดไว้หน่อย27นี่037ชอบออกดีนัก237ย้ำไปอีก เรียงด้วย นี่นะครับ5วันนี้นะครับ5วันที่ผ่านมานี่ VP มาตามรอบดีมากนะครับ พรุ่งนี้จะมาไหมนะครับ ก็จะมี 3 4 2 0 และ 7 นะครับ วันนี้ก็วินมารอบหนึ่งถ้าวิน 2 ตัวนะครับวิน 3 ตัวนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับบอกได้เลยนะครับว่าจะมาไม่แน่ไม่นอนส่วนสมาชิก นะครับก็พรุ่งนี้เดี๋ยวพิมพ์ให้เหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้ผมว่างอยู่นะครับอาจจะช้าแต่น่าจะก่อน5 โมงนะครับดูในคอมเมนต์ด้วยนะครับไอ้ที่ผมโพสต์ในชุมชนนะครับผมจะมีแบบ พิเศษในคอมเมนต์อยู่นะครับผมเนาะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ